ว่าวันนี้ swing trade จะเป็นตัวไหนนะคะพูดคุยกันกับเทรนเนอร์เกตค่ะเกตสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่จอยคุณแนนนะคะแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
ค่ะ
นะก็ต้องบอกว่าวันนี้ estimate เขียว
อืม
นะคะเขียวนะคะแต่ก็ ภาพของเมื่อวานก็ยังมีการ หุ้นบางตัวเนี่ยก็ล้างในภาพของ overbought ไปบ้างนะคะแต่ว่าก็มีแดงๆนิดนึงเนาะสุดท้ายก็ปิดแดงเนาะ
อืม ค่ะ
นะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวก็ต้องมาดูกันนิดนึงว่า swing trade วันนี้ จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ราคาเนี่ยเขาอาจจะลงมาเยอะแต่ว่าไม่ได้อาจจะไม่ได้อยู่ในโซนแบบ oversold หรือว่า ลงมามากแต่มันเป็นการลงมาที่เส้นค่าเฉลี่ยที่สำคัญอย่างเส้น200วันนะคะแล้วมีการฟื้นตัวกลับยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยที่เป็นระยะสั้นเกตให้ timing ระยะสั้นก็คืออยู่ที่ประมาณ2อาทิตย์2สัปดาห์นะคะประมาณ 10เส้น15นะคะ
อืม
มันเป็นรูปแบบการ swing trade อย่างหนึ่งนะคะ swing trade จากแนวรับสำคัญนะคะแล้วเด้งกลับนะคะเดี๋ยวขอแชร์จอนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ซึ่งสูตรเนี่ยก็จะเป็นสูตร swing trade เหมือนกันนะแต่ว่าหุ้นวันนี้ จะเป็น มี2ตัวเดี๋ยวขอพาไปดูเห็นจอแล้วใช่ไหมคะ
อือหือ
ค่ะ เห็นแล้วค่ะ
โอเคนะนี่ไงเห็นไหม swing trade ตัว estimate set เป็นเขียวเนาะ เมื่อกี้ที่พูดถึงตัวสวิง เมื่อวานเราหา overbought oversold ใช่ไหมคะแต่วันนี้เราเป็นการบอกว่ามีเส้นค่าเฉลี่ยเส้นหนึ่งอันนี้เส้น200
ค่ะ
เคยได้ยินกันใช่ไหมคะ
อือหือ
แต่ว่าตัวราคาหุ้นนะคะเขายืนอยู่เหนือเส้น200ยังเป็นขาขึ้นเนาะยืนอยู่เส้น200
อ่า
แล้วมีจังหวะที่เขาแบบฟื้นเดี๋ยวเส้นที่ฟื้นกับเทสเส้นนี้อันนี้คือเส้น15วัน
โอเค
นี่ ราคาเขาจะอยู่ตรงนี้ราคาเขาจะอยู่เหนือเส้นนี้เลยนี่เลยแบบนี้เลย คือลงมาเทสเส้น 200แล้วฟื้นเอาแบบนี้
อ๋อ
วันนี้ค่ะสวิง
อืม
โอเค
แบบนี้ นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีหุ้นตัวไหนบ้าง ก่อนอื่นเราไปที่เมนูสแกนนะคะด้านล่าง
ค่ะ
มาแล้วค่ะเรากดที่ Research ข้างบนนะคะแล้วก็
อือหือ
ถ่ายลงมานะคะจะเป็นการเลื่อนนะคะเลื่อนขึ้นใช้นิ้วเลื่อนขึ้นเจอตรงคำว่า Technical Analysis กดที่ Swing Trade วันนี้วันที่ 17 นะคะกรกฎาคมค่ะพี่จอยพี่นายวันนี้มี2ตัวเอาตัวไหนดีคะ
เออตัวบนนี่เป็นกองเหรอคะ
อันนี้ดูไม่คุ้นตาเลยเนอะ
ใช่
ไม่คุ้นตาเลยเนอะแล้วตัวนี้คุ้นไหมคะคุ้นไหมคะ
RTFG ก็ยังคุ้นอยู่ค่ะแต่ก็ไม่แม่นนะว่าเป็นแบบเป็นธุรกิจอะไรแต่ยังคุ้นตาอยู่
ค่ะถ้างั้นเลือกตัวไหนดีคะถ้าเกิดเราอยากจะรู้
แนนชอบอันนี้มันคุ้นตามากกว่าค่ะขอเริ่มจากคุ้นตาก่อน
ได้งั้นเอาตัวที่คุ้นตานะคะ
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมที่ฟังอยู่นะคะแล้วแบบอยากจะกดตามนะคะ เลือกอย่างที่พี่แนนเลือกก็ได้นะเลือกตัวที่คุ้นตาก่อนก็ได้ก็คือตัว
อืม
TFG นะคะเราก็กดที่หนึ่งที่ชื่อหุ้นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไปที่โค้ดค่ะ
ไปดูกันก่อนเราทำอะไร
เราจะทำซ้ำๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเราบอกว่าโอ๊ยไม่แน่ใจว่า
อืม
TFG ทำธุรกิจอะไรนะก็เข้ามาดูตรงนี้ Company Info Company Info นะเดี๋ยวเกตเอาอันนี้ออกก่อนอึ๊บ
อืมไทยฟู้ด
อึ๊บ ใช่เขาอยู่กลุ่ม food ค่ะเขาอยู่กลุ่ม food แต่ว่า
อืม
เรายังไม่รู้ว่าเขาทำอะไรเราก็เลื่อนขึ้นเอานิ้วเลื่อนขึ้นนะคะมาดูตรง business ค่ะ business เนี่ยเขาบอกว่าเป็นบริษัทที่ประกอบธุรกิจหลักเกี่ยวกับการผลิตไก่และก็จำหน่ายไก่สดแช่เย็นแช่แข็งนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากไก่นะคะแล้วก็มีในเรื่องของสุกรก็คือหมูด้วยนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของอาหารสัตว์นะคะเป็นการผลิตและจำหน่ายอาหารสัตว์ก็ถือว่าครบเนาะหมูไก่เนาะ
อือหือ
คือ เรารู้จักธุรกิจเขาแล้วอันนี้เราคุ้นตาแล้วก็คุ้นในเรื่องของธุรกิจนะคะ
อือหือ
ทีนี้เราก็อยากดูว่าเอ๊ะแล้วภาพที่เกดบอกเนี่ยมันจริงไหมเราก็มาข้างบนนี้ค่ะจะมีปุ่มชาร์ต
อืม
กดตามได้เลยนะคะกดชาร์ตนะคะนี่ค่ะ
อือหือ เป๊ะเลย
ไปเลยอันนี้คือเกดใส่เส้นค่าเฉลี่ยอยู่3เส้นให้เห็น จะมีเส้น15วันนะคะ อันนี้ใช้เป็น EMA นะคะ EMA นะคะใครอยาก
อ่าค่ะ
setting ตามก็เซตได้นะคะ EMA 15 วันเป็นตัวแทนของระยะสั้น2สัปดาห์นะคะ มี 89 นะ เป็นรายไตรมาสนะคะ แล้วก็มีเส้น200นะคะ สิ่งที่เห็นก็คือราคาเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเอาลบยังลบออกก่อน
15เส้นสีอะไรคะ
15 เส้นสีอะไรอ่ะเดี๋ยวซูมให้เห็นนิดนึงเดี๋ยวซูม
สิบห้าสีขาวไหมนะ
นะ
หรือว่า 200สีแดงแน่นอน
ฟืบ
อืม15เป็นสีขาวไหมนะ
นี่เห็นชัดไหมชัดไหม
ค่ะ
สีขาวนะคะเขียนใส่เป็นเส้น15
สีขาว อืม
อืม
สีส้มนะคะจะเป็นเส้น89อยู่ด้านบนเนาะแต่ว่าเส้น200เนี่ยคือเราโฟกัส200เพราะว่า200มันคือระยะอะไรคะ
ไอ้
ลาย
รายปี
ใช่ถูกต้องค่ะคือประมาณ200เนาะ200วันนะคะ 200วันทำการนะคะไม่นับเสาร์อาทิตย์นะก็จะเห็นแล้ว
ค่ะ
อืม
ว่าอุ๊ยทิ้ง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 แปะครั้งแรกแล้วเป็นไงคะ เด้งแปะครั้งสอง
อืม
ยืนแปะครั้งสามวืดเลยสามแท่งติดทีนี้
อืม อือหือ
ตัวที่เราเห็นนะคะในช่วงของเมื่อวานนี่เป็นแท่งของเมื่อวานตลาดยังไม่เปิดใช่ไหมคะถ้าเราเห็นแบบนี้เนี่ยเส้นค่าเฉลี่ยอันหนึ่งที่เราบอกว่าเฮ้ยเขาเริ่มฟื้นจากแนวรับสำคัญนะอาจจะมีโอกาสแบบเฮ้ยยืนในรอบ2สัปดาห์ไหมเล่นสั้นๆไปแถวแถวไฮเก่าไหมคือเราใช้เครื่องมือนิดนึงอ่ะกด tools นะคะแล้วเราก็มาดูว่านี่เส้นนี้เราอยากได้เส้นแนวนอนค่ะ แตะเส้นแนวนอนแล้วเอามาจิ้มเห็นไฮเก่าแถวๆนี้ตึ้งที่เขาเคยขึ้นไป
ค่ะ อ่า
อุ๊ยเป็นไงคะ ใกล้ๆกับอะไรเอ่ย
ใกล้ๆเส้น 89
89
ใช่ไหม คือเรารู้สึกว่าอ๋อถ้าเกิดว่าเราเห็นโอกาส สมมติเรามองว่าเฮ้ยนี่มันคือโอกาสนะ ใกล้ๆกับเส้นสีฟ้ากับเส้นสีฟ้าคือเส้นที่มันเป็นเส้นแนวต้านสำคัญใช่ไหมคะของไฮเก่ากับเส้น89เราบอกว่ามันอยู่แถวๆนี้แหละ ถ้าเราเห็นว่าราคาเมื่อวานอยู่ที่4บาท48แล้วเรารู้สึกว่า น่าสนใจจังเลย
อืม
อ่ะบางคนบอกน่าสนใจจังเลยบางคนบอกว่าไม่น่าสนใจจังเลยถ้าเกิดเป็นในมุมพี่จอยพี่แนนมองยังไงคะมองน่าสนใจหรือมองไม่น่าสนใจ
อาจจะต้องมองเป็นตัวแบบ risk reward นิดนึงอะค่ะว่าถ้ามันเห็น gap ด้านบนกว้างๆอย่างนี้แล้วก็เราต้องดู cut loss ด้วยนะว่าเขาให้ไว้เท่าไหร่ถ้าดูความคุ้มค่าแล้วมันคุ้มก็น่าสนใจอยู่ค่ะ
อืมใช่ค่ะท่านผู้ชมก็คิดตามนะคะอย่างที่คุณแนนพูดเลยใช่ค่ะเราก็ต้องมาเทียบว่าสิ่งที่เราจะได้รับมันคือ
อืม
reward เนาะกับสิ่งที่เราจะต้องเสียก็คือการขาดทุนก็คือ
อืม
risk นะคะเป็นเท่าไหร่ทีนี้แหมเราต้องหาเองไหมคะ
ไม่
ไม่
ไม่ต้อง
ต้องเราอยู่เป็น
ต้อง
เออใช่ค่ะ
ฮีโร่นี่นา
zoom out zoom out หน่อย
<laughs>
zoom out หน่อยอ่ะปึ๊บกลับมาต้องหาเองไม่ต้องค่ะเราย้อนกลับไปนิดนึงตรงนี้นะปุ่มข้างบนนะคะ
อืม
กดทีหนึ่ง กดอีกทีหนึ่ง สองทีนะเพราะว่าเรากลับมาสองหน้าใช่ไหมคะ
โอเค ค่ะ
เราก็มาดูเลยค่ะว่า TFG อ่ะเขาให้ ซื้อที่เท่าไหร่เราเลื่อนตรงนี้หนึ่งเราเลื่อนได้ TFG เขาให้ซื้อที่ราคา4บาท 44
อืม ทิปเปอร์โฟ
แล้วก็ขายที่4บาท56เป็นแนวต้านแรก4 บาท70เป็นแนวต้านที่2เห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวลองซูม
อืม ค่ะ
นี่ค่ะเห็นไหม
อ่าฮะ
เขาจะให้ 3ระดับราคาเลยนะคะแล้วแต่เราจะวางได้เลยนะคะแล้วก็มีแนวต้านที่3ก็คือจะเป็น4บาท88นะคะที่สำคัญคือเราสามารถเอานิ้วนะคะปาดมาทางซ้ายแล้วจะเห็นอะไรเอ่ย
stop loss
stop loss ที่4บาท38 risk ของเราคือ จากราคาที่ซื้อ4บาท 44เทียบกับ
444
stop loss ที่4บาท38 เป็นเท่าไหร่เอ่ย
สองช่องไหมนะ
เท่าไหร่คะกี่ช่อง
สองหรอกกันนะสามช่องปะ
นับเอานับเลย
เออเป็น 40 42 44
<laughs> ให้พี่แนนนับ สี่ 44แล้วก็42 40 38ก็4ช่อง
เออนับเขาด้วยนะสี่ช่อง
ใช่ไหมนับจุดที่ซื้อก็เป็น4ช่องแต่ถ้าเกิดว่าเราเห็นเมื่อกี้ถ้าเกิดจำได้เส้นค่าเฉลี่ย89ใช่ไหมคะจะอยู่ใกล้ๆกับ
อ่าฮะ อ่า
จุดสูงเก่าใช่ไหมแถวแถวเท่าไหร่คะ จำได้ไหมเอ่ย
สี่ 470เหรอคะ
อ่าไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
ต้องกลับไปดู
กลับไปดูวิธีกลับไปดูนะคะเราก็กดที่ TFG แล้วก็กดชาร์ตตรงนี้ได้เลย
อ่าฮะ
สิ่งที่เราทำไว้มันไม่หายไงนี่ไงนี่นะสิ่งที่เราตีเส้นไว้มันไม่หายเท่าไหร่เอ่ย
อ่าโอเค 470
4.70อ่ะ
อ่ามันคือต้านสอง
ถ้าเกิดลง4 ช่อง
อืม
แล้ว reward สิ่งที่เราได้รับจะได้กี่ช่องคะ
โอ้เยอะเลยค่ะ
อาจจะยังไม่ทันได้คำนวณเลยใช่ไหมคุณแนน
เยอะกว่าเยอะเยอะกว่าอืมใช่ใช่เยอะกว่าแน่
อ๋อถ้าเกิดเป็นแบบเนี้ยเราก็แค่ ตั้งรอที่ราคาซื้อก็คือ4บาท44วันนี้มัน4บาท48ห่าง
ๆอือหือ
ห่างจากจุดที่ซื้อประมาณ2ช่องเนาะ
ค่ะ
อืม
ก็48 4 46กับ44สั่งแค่2ช่องใครที่ใจร้อนค่ะคุณแนนกลัวไม่ได้ของ
<laughs>
จะเคาะก็ไม่ว่ากันแต่ว่า
อืม
ก็ต้องขยับนิดนึงนะว่าจุดที่เราซื้อเทียบกับ risk มันกี่ช่อง
อืมอืมอืม
อ่ะมันต้องขยับขึ้นใช่ไหมถ้าเกิดเราไล่ซื้อเนาะ
ค่ะ เข้าใจ
เออมันไม่เปลี่ยนแปลงไปฉะนั้นเนี่ยอันนี้เราก็สามารถวางแผนได้นี่ก่อนตลาดเปิดนะเนี่ย
มาแล้วมาเดี๋ยวนี้แล้วเปิดเดี๋ยวนี้เลย
ค่ะ เนี่ยกำลั
จริงว่า
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวขอดูหน่อยเปิดแล้วบวก5 จุด
งคิดอยู่กำลังคิดอยู่ว่า ตลาดคาดการณ์อะไรอยู่เพราะว่าเปิดเช้ามาเนี่ยยังคงบวกเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเลยนะ
ค่ะวันนี้เปิดเร็วนะเนี่ยเปิดก่อน10โมงตั้ง3นาทีนะคะ
แม้ว่าจะลดช่วงลด ค่ะ
ใช่ฉะนั้นเนี่ยเราเห็นละอ้าวดูซิตอนนี้ขยับมาเป็น4บาท50เราขอแอบไปดูราคาตรง bid offer นิดนึง ด้านล่างนะคะกดคำว่า buy sell นะคะอ่ะเราก็ดูอ่ะเปิด4บาท48อยู่เคาะมาที่4บาท50ถ้าสมมติเราบอกว่าเรากลัวไม่ได้ของเราแบบ อยากจะเอาแบบว่าซื้อเลยก็ต้องถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะซื้อ4บาท48อย่าลืมนะคะว่าเราต้องขยับ risk ขึ้นมาด้วยนะคะอย่างที่เราคุยกันทีนี้ยังเหลือหุ้นอีกตัวหนึ่งอันนี้เคลียร์ไหมอ่ะดูซิไล่กันเลยนะ
ค่ะ อืม
ทีนี้
ได้ละได้ละสำหรับ TFG อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเหมือนเป็นรีดหรือเปล่า
ค่ะ อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราดูนิดนึงไปที่เมนูสแกนค่ะ แล้วก็มากดที่ AXT RART อ่ะต้องค่อยๆอ่านเนาะ ตัวอักษรมันเยอะ
เออ กำลังงงว่าถ้าลีดมันจะต้องเป็นข้างหลังเป็น
จิ้ม
E หรือเปล่านะเห็นอย่างเงี้ยเลยงง
นี่คืออันนี้เป็นความรู้แบบวันนี้เลยนะคะว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยตัวท้ายเนี่ยเราจะมีคำว่า RT เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมีตัวหนึ่งมันจะเป็นห้อยท้ายมันจะมีชื่อหุ้นใช่ไหมแล้ว
เออ
ๆอ่า
ลงท้ายด้วย PF
เออ
แล้วก็จะมีชื่อหุ้นแล้วก็ลงท้ายด้วย IF
เออ
แล้วก็เป็นชื่อหุ้นนี่ติดละนี่ชื่อหุ้นแล้วก็ลงท้ายด้วย R
REIT
R E I T
อืม
อ่า
I I แล้วก็ T ใช่ป่ะอันนี้ลีดอันเนี้ยเขาจะเป็นลงท้ายด้วย RT แสดงว่าหุ้นตัวเนี้ย ไม่ใช่ชื่อแบบคือชื่อเดิมเขาอะไม่ใช่ชื่อนี้
อืม
อันเนี้ยมีเป็นชื่อเดิมชื่อเดิมเขาเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าชื่อเดิมเขาชื่ออะไร
ค่ะ
ถ้าเกิดกดเข้าไปดูจะรู้เลยเดี๋ยวค่ะแอบดูนิดนึงเอานิ้วไปแตะ
อืม
แตะปุ๊บกดโขดค่ะ พอดีว่าเราค้างอยู่ที่หน้า Company Info เห็นอะไรเอ่ยเห็นอะไรไหมคะนี่
อ่าฮะ อ๋อโลตัส
มันคือ ใช่ค่ะเป็นกองทุนโลตัสค่ะชื่อเดิมนะเกดทำกันบ้านมาให้ว่าชื่อเดิมเขาคือ LPF ค่ะกองทุนชื่อนี้เลย
อืมฮึอืมฮึ
โลตัส PF นะคะเป็นแบบ ลงทุนในกรรมสิทธิ์เรื่องของอสังหาริมทรัพย์ในโลตัสนะคะแต่ว่าโลตัสที่ลงอยู่ในกองทุนนี้เนี่ยเขามีแค่23แห่งเท่านั้นนะคะ23แห่งเท่านั้นนะคะการปรับเป็น
อืมฮึ
RT เนี่ยก็จะมีเงื่อนไขพิเศษเพิ่มเติมซึ่งนักลงทุนสามารถอ่านหาข้อมูลอ่านได้จากตลาดหลักทรัพย์นะคะ
อืม
ทีนี้แหมแต่เนี้ยเราเป็นเทคนิคใช่ไหมเราบอกโอเคเรารู้แล้วรู้จักแล้วเราอยากรู้ว่าราคาเขาเป็นยังไงอะกดที่ชาร์ต
อืม
ลักษณะก็จะคล้ายๆกันกับที่เกดพาดูกับหุ้น TFG ก็คือเขาลงมาอ่ะพอดีว่านี่ ลงมานะคะ แล้วก็ยืนอยู่เหนือเส้น 5 ตรงนี้เลยเห็นไหมคะ ก็จะมีการเงงขึ้นนิดนึง ใครที่ชอบกลุ่มนี้นะคะ ก็สามารถ เลือกนะคะ เลือกเทรดนะคะ เลือกเทรดได้เพราะว่านี่มันเป็นเรื่องของ swing trade นะคะ อยากดูราคากดตรงไหน กดที่สแกนกลับมาที่เดิมค่ะ มีราคาซื้อก็คือ support เนาะ
อือหือ
11.1 นะคะ แนวต้านก็มีพร้อม และมีจุด stop loss เหมือนเดิมค่ะ ถ้าสนใจแล้วเนี่ย อย่าลืมวัด risk กับ reward เทียบจุดที่ซื้อกับจุด stop loss ให้ดีค่ะ ว่าสัดส่วนที่เราจะเสียกับสัดส่วนที่เราจะได้คุ้มกันไหมค่ะ
ค่ะ อันนี้มันเป็นวิธีการซื้อเหมือนซื้อหุ้นเลยใช่ไหมคะแม้ว่ามันจะเป็นหน้าตาชื่อที่มันเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ เราสามารถกดไปดูได้นะคะสมมติเรากดที่ชื่อหุ้นเนาะแล้วเรากด buy
อืม
เขาจะวิ่งมาที่หน้า buy sell ราคาจะเคลื่อนไหวเหมือนหุ้นทุกประการเลยค่ะ
อือหือ
เราก็ซื้อขายได้ตามปกติเลย โดยที่มีสภาพคล่องนะคะ ก็คือมี volume bid volume offer นะ มีราคา bid ราคา offer ให้เราเห็นเหมือนหุ้นเลยค่ะ
โอเค
จริงๆ อันนี้เราดูโดยอิงกับเรื่องของการใช้เทคนิคมาจับ ขอดูปันผลนิดนึงได้ไหมเกด
ได้ค่ะ เดี๋ยวย้อนกลับไปดูเดี๋ยวนะคะปันผลใช่ไหมคะ
นิดนึงเพราะปกติเนี่ยถ้าคนจะลงทุนในส่วนนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลงทุนซื้อเพื่อปันผล
อืม
แต่เผอิญวันนี้มาติดในสแกนของเราที่เป็นสแกนเทคนิค
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะดูปันผลเนาะจิ้มที่ชื่อหุ้นนะคะแล้วก็กดขวดอีกทีหนึ่งนะคะเลื่อนเลื่อนเลื่อนลงมานะคะก็จะมีในส่วนของ ratio นะคะ dividend ของตัวนี้ยังเป็นศูนย์อยู่
อืม
ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับ
อืม
TFG TFG กด TFG นะ TFG ปันผล6%
อืม
โอเคอ่ะก็ได้รู้ว่าตัวของ
อ่ะ
ฮีโร่เองสามารถดูได้ทั้งเรื่องของ ratio ต่างๆนะคะดูได้ถึงขั้นว่า dividend yield เป็นอะไรยังไงบ้างนะ แล้วก็จะบอกว่าไม่แน่ตัวนี้น่าสนใจเหมือนกันนะ เพราะว่าแอบคิดอยู่ว่า MK เขาไปจัดโปรโมชั่นตั้งแต่เดือนที่แล้วอ่ะเขาจะ
ค่ะ
จัดแค่ในพวกแบบเนี่ย
บิ๊กซี
ใช่ไหม
โลตัสบิ๊กซีอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แน่เหมือน
โลตัส
ใช่
กันนะ อาจจะต้องดูด้วย
ค่ะก็
อืม
แหละดูพื้นฐานประกอบนิดนึงดูข่าวประกอบหน่อย
ใช่ค่ะก็ลองดูนะคะสำหรับหุ้นที่อยู่ใน
ได้ค่ะวันนี้
Swing Trade ค่ะ
ค่ะฝากไว้ด้วยนะคะคุณผู้ชมตัวไหนที่ไม่คุ้นคุณผู้ชมกลับไปหาที่โค้ดก่อนไปดูซิว่ารายละเอียดเขาเป็นยังไงนะคะและตัวไหนที่คุ้นคุณผู้ชมก็ทำตามได้มีทั้งตัวของจุดเข้าจุดขายแล้วก็จุดในการ stop loss ด้วยนะคะฝากไว้ด้วยสำหรับกลยุทธ์จากฮีโร่วันนี้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเกต